ท็อปจรแค้นฝังหุ่นเจอหนุ่มสันติสุขยกเท้าเหยียบหน้าเปิดศึกโชว์เหนือตาต่อตาฟันต่อฟัน เดือดกันแบบไม่ให้แฟนละครพักหายใจหายคอ เพราะแค่ อี พี สาม ในละครเจ้าพ่อทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group ก็มีเรื่องราว ชวนให้น่าติดตามกับชนวนเหตุของความแค้นเมื่อ ท็อปจรณโสรัตน์เดินหน้าปรีเข้ามาเล่นงานพังพิธีกรรมทางความเชื่อของหนุ่ม สันติสุขพรหมสิริงานนี้เจอเจ้าพ่อตัวจริงเล่นงานคืนด้วยการจัดฝ่าเท้าเหยียบหน้าสั่งสอนให้รู้สำนึก เรียกว่าเป็นฉากที่แฟนละคร ต้องห้ามพลาดเพราะนี่คือจุดเปลี่ยนบางอย่างที่ทำให้พระเอกของเราแค้นฝังหุ่นไม่รู้ลืม เบื้องหลังเล่นจริงเหยียบจริงขนาดไหนไปดูกัน เป็นฉากที่เทพ หนุ่มสันติสุขทำพิธีสวดส่งเพื่อสะกดวิญญาณพิมพ์ เจี๊ยบปวีนา แม่ของเพชร ท็อปจรณ ด้วยความแค้นฝังใจและมั่นใจว่าเทพคือต้นเหตุทำให้แม่ของตนตายและยังจ้องทำลายชีวิตไม่เลิกรา จึงโกรธจนตัวสั่นชี้หน้าเทพหวังทำลายลบหลู่จอมปลวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านไม่พอใจปรีเข้ามารุมเพชรทำให้เพชรเสียท่าโดนอัดจนน่วมซ้ำเทพยังใช้เท้าเหยียบที่หน้าของเพชรด้วยความสะใจเบื้องหลังฉากนี้บอกเลยว่าเป็นการฟาดฟันดูเดือดมากๆสำหรับหนุ่มและท็อปกับเรื่องราวที่ปูให้เห็นถึงความบาดหมางในอดีตของสองตัวละครอย่างเห็นได้ชัดแม้จะยังไม่มีการเฉลยว่าต้นเหตุที่แท้จริงของความบาดหมางมาจากอะไรแต่ก็ทำเอาเข้มข้นสุดๆเพราะหนุ่มและท็อปตีบทแตกกระจุยถ่ายทอดความแค้นได้จนขนลุกที่สำคัญฉากนี้ทีมงานต้องมีการซักซ้อมคิวบู๊กันอย่างละเอียดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในการถ่ายทำเพราะท็อปลงทุนให้หนุ่มเหยียบหน้าได้จริงเพื่อความสมจริงอินในบททุ่มเทกันสุดตัวเริ่มตั้งแต่ฉากปะทะกันทำเอาหนุ่มถึงกับออกอาการเป็นห่วงท็อปขั้นสุดกลัวว่าเจ้าตัวจะเจ็บหรือได้รับอันตรายพยายามประคับประคองเท้าให้ทิ้งน้ำหนักลงไปที่หน้าท็อปเบาที่สุดและคอยถามตลอดเวลาว่าแน่ใจไหมที่จะให้ใช้เท้าเหยียบไปที่หน้าโดยไม่ใช้ stand-in แต่ด้านท็อปก็ทุ่มเทและตั้งใจเพื่อให้ฉากนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดพูดเลยว่าใครไม่ได้ดูฉากนี้ขอบอกว่าพลาดและน่าเสียดายแบบสุดๆเมื่อเพชรถูกเทพต้อนจนมุมแบบนี้เขาจะใช้วิธีไหนในการตอกกลับเทพและจะสำเร็จหรือไม่เมื่ออำนาจอยู่ข้างคนผิดลุ้นและติดตามต่อได้ในละครเจ้าพ่อวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด สามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บและกล่อง True ไอ ดี ที วี ดูฟรีทุกเครือข่าย